นักวิทยาศาสตร์บนโลกนะครับ ศึกษาสภาพของดาวอังคาร เพราะว่าดาวอังคารเนี่ยเปรียบเสมือนดาวที่ตายไปแล้ว
ครับ
มันคืออนาคตของเรา
อืม
เราอยากรู้ว่าดาวที่ตายไปแล้วเนี่ยไม่สามารถฟื้นกลับคืนมาได้ หรือไม่สามารถกู้กลับคืนมาได้ เพราะมันมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ดาวนั้นน่ะเป็นพิษจนไม่สามารถฟื้นกลับคืนมาได้ พี่หลามมี 3 ช่อง เรื่องไอทีก็ล้ำหน้าโชว์ เรื่องรถก็ช่องขับรถดีๆ และเรื่องอวกาศก็คือเรื่องเล่าอวกาศ ติดตามกันทั้ง 3 ช่องนะครับ เขาบอกว่าดาวอังคารเนี่ยสามารถผลิตสารพิษ
สารพิษ
ขึ้นมาในตัวมันเอง
ครับผม
เกิดจากความเสื่อมโทรมของมัน
อืม
อ่ะ ลองดูครับผลงานของทีมไหน
ผลงานจากทีมนักวิทยาศาสตร์จาก Washington University นะครับผมแล้วก็ University of Delaware นะครับผมได้เปิดเผยการศึกษาได้อธิบายนะครับว่าดาวอังคารมีการผลิตสารเคมีที่อันตรายอย่างเปอร์คลอเรตนะครับขึ้นมาได้อย่างไรนะครับผม โดยนักวิทยาศาสตร์นะครับพบความผิดปกติของไอโซโทปของธาตุต่างๆนะครับอย่างเช่นคลอรีนออกซิเจนคาร์บอนนะครับบนพื้นผิวของดาวอังคารซึ่งแตกต่างจากที่พบบนโลกนะครับผมโดยเฉพาะคลอรีนตัวที่37นะครับที่หายไปอย่างเห็นได้ชัดในสารเปอร์คลอเรตนะครับผมซึ่งเป็นสารพิษอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตเลย
ครับ
แล้วก็พายุบนดาวอังคารเนี่ยไม่ได้มีแค่ขนาดใหญ่อย่างเดียวนะครับแต่ยังสร้างประจุไฟฟ้าสถิตจำนวนมหาศาลและก็เสียดสีกันในระดับอนุภาคฝุ่นคล้ายกับการถูลูกโป่งกับผมอีกด้วยแล้วก็ในชั้นบรรยากาศที่บางเบาของดาวอังคารนะครับการคายประจุไฟฟ้าสถิตนะครับจากพายุฝุ่นเนี่ยสามารถสร้างอิเล็กตรอนพลังงานสูงนะครับผมเมื่ออิเล็กตรอนเหล่านี้ชนกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศนะครับก็จะทำให้เกิดอนุมูลอิสระครับที่จะไปจับกับเกลือคลอไรด์บนพื้นดินทำให้เกิดการเปลี่ยนคลอรีนเป็นเปอร์คลอเรตซึ่งเป็นสารพิษร้ายแรงตัวนี้นี่เองครับ
นี่ครับ
อืม
นะฮะคือส่วนหนึ่งที่เราศึกษาเรื่องนี้เพราะว่าเราต้องการรู้ว่า เราสามารถไปเปลี่ยนแปลงสภาพของดาวอังคารให้มันกลับคืนมาได้ไหม
ครับผม
จากข้อมูลที่เราเคยเจอมาในอดีตเนี่ยเราแทบจะสรุปได้แล้วว่าดาวอังคารเนี่ยเคยมีชีวิตอย่างแน่นอนเคยมีน้ำเคยมีชั้นบรรยากาศ
ครับ อืม
นะฮะสิ่งที่เราต้องศึกษาต่อคือ ดาวอังคารเนี่ยจะเป็นเหมือนอนาคตของโลกว่าถ้าโลกเสื่อมโทรมลงไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยอะไรที่จะเป็นปัจจัยที่ทำให้โลกกลายเป็นดาวอังคารในวันข้างหน้า
ครับ
นะดาวอังคารสูญเสียอะไรล่ะถึงสูญเสียชั้นบรรยากาศสูญเสียสนามแม่เหล็กที่จะปกป้องตัวเอง
อืม
แล้วสภาพแวดล้อมต่างๆบนดาวอังคารมันก็จะถูกสูญเสียไปไม่ว่าจะเป็น สภาวะภูมิอากาศ ของเหลวน้ำอะไรที่เคยมี
ครับ
นะฮะคือมันต้องสูญเสียสนามแม่เหล็กอย่างรุนแรง
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่พอมันสูญเสียไปแล้วเนี่ย
อืม
มนุษย์ที่จะไปดาวอังคารในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ย ก็ต้องศึกษาว่าแล้วถ้าเราจะไปปรับปรุงสภาพบนดาวอังคารให้มันกลับคืนมาได้
อ่า
เราเจอปัญหาว่าสารพิษที่อยู่บนดาวอังคารเนี่ยมีเยอะมาก
อืม ครับ
ไอสารพิษตัวนี้แหละที่จะเป็นอุปสรรค ว่าเราไม่สามารถปรับปรุงพื้นดินแร่ธาตุต่างๆที่อยู่บนพื้นผิวดาวอังคารได้เลย
ครับ
นะฮะเรามาเพิ่งทำความเข้าใจไม่นานนี้ว่าไอสารพิษเหล่านี้มันเกิดขึ้นจากอะไร
อืม
คือพอดาวตายแล้ว สภาวะอากาศมันก็แปรปรวน
ครับผม
บนดาวอังคารเนี่ยมีพายุทุกๆ1นาทีนะฮะ
โอ้โห
คือมีพายุเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา
ครับ
แล้วชั้นบรรยากาศที่เบาบางเนี่ยพอมันเกิดพายุปุ๊บเนี่ย
อืม
มันเลยทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตขึ้นจำนวนมากไฟฟ้าสถิตที่มันมีพลังงานสูงมากๆรอบดาวเนี่ยมันไปเปลี่ยนแปลงพวก
แร่
คลอรีนพวกแร่ธาตุต่างๆเนี่ยให้มันกลายเป็นสารพิษ
ครับผม ครับ
อย่างเปอร์คลอเรต
อืม
Perchlorate ก็จะเคลือบทุกอย่างไปหมดและทำให้ทุกอย่างเป็นพิษไปหมดเลยในดาว
อืม
ซึ่งถ้ามนุษย์จะไปอยู่บนดาวอังคาร
ครับ
มนุษย์ก็ต้องศึกษาก่อนว่างั้นเราจะหยุด
เปอร์คอเลต
ขบวนการไฟฟ้าสถิตได้ยังไง
อืม
ถ้าเราอยากให้มันไม่มีเปอร์คลอเรตน้อยลงใช่ไหมฮะให้มันมีหรือไม่มีเปอร์คลอเรตเลย
ครับ
เราก็ต้องหยุดขบวนการไฟฟ้าสถิต แปลว่าอะไรเราต้องหยุดพายุ
อืม
เราต้องทำอะไรสักอย่างกับพายุในดาวอังคาร
ครับ
เพราะไม่งั้นเปอร์คลอเรตก็จะไม่ลดลงแล้วสภาพแวดล้อมก็จะอยู่ไม่ได้
ครับ
ถ้าเราจะเอาดิน ในดาวอังคารมาเพาะปลูก เราอาจจะต้องกักเก็บดินไว้แล้วจัดการกับสารพิษนั้นก่อน
อ๋อ
ต้องล้างดินนะฮะเขาใช้คำว่าล้างดินเลยนะนักวิทยาศาสตร์บอกว่าต้องใช้คำว่าล้างดิน
อืม ล้างดิน ครับ
ทำความสะอาดดินทุกอย่างแล้วให้มันเป็นดินใหม่แล้วอยู่ในสถานที่กักเก็บ
ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นแค่วิธีการชั่วคราว
อ๋อ
แต่ในอนาคตถ้าเราจะไปอยู่ดาวดวงนั้นเลยล่ะเราจะไปอยู่แบบถาวรเลยเงี้ย เราก็ต้องสร้างชั้นบรรยากาศขึ้นมาใหม่ซึ่งการปลุกดาวที่ตายไปแล้วเนี่ยให้กลับมามีชีวิตได้อีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม
อันเนี้ยถ้ามนุษย์ทำได้นะโอ้โห โลกแตกไปเลยเราจะไปอยู่ดาวดวงไหนก็ได้
ครับ
เราไปแล้วเราก็ไปรื้อใหม่หมด
อืม
ใช่ไหมเราทำได้ ถ้าถึงขั้นนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้นี่คือก้าวแรกแล้วนะคือรู้ก่อนว่าดาวที่ตายไปแล้วเนี่ยมันเป็นพิษได้ยังไง
อืม อืม
หลังจากนั้นเราจะ reverse engineering มันเราจะจัดการกับพิษมัน
ครับ
แล้วถ้าเราทำได้ถึงขั้นที่ว่าเราสามารถปลุกมันกลับคืนมาได้เนี่ยโอ้โหสุดยอด
ครับ อือฮึ
นะฮะเรานี่แหละคือเอเลี่ยน เรื่องเล่าอวกาศ